ตึ้ง ต่อไป ถ้าหันนะครับเอาแค่ซ้ายหันขวาหันแล้วกลับหลังหันดูนะครับถ้าซ้ายหันนะมีสองจังหวะ ถ้าซ้ายก็นึกไว้ว่าทางซ้ายแต่ยังไม่ขยับ สิ้นคำว่าหันปั๊บไปทางซ้ายโดยส้นเท้าซ้ายเป็นจุดหมุน ใช้แรงเหวี่ยงสะโพกมือไม่แกว่ง ลำตัวไม่โยกหน้าไม่ก้มปืด หนึ่ง ค้างไว้ แค่นี้ซ้าย หัน ไม่ก้มไม่ก้มยังเอาแค่ยังไม่ได้ชิดเท้าเลยไม่สั่งให้ชิดเท้าเลย อย่าก้มหน้า เอากลับมาใหม่ หมุนกลับมา ส้นเท้า ส้นเท้าซ้าย กดไว้ปลายเท้าซ้ายเปิด จอจะเหวี่ยง แล้วก็ สลับกันกับเท้าขวาคือปลายเท้าขวากดไว้ส้นเท้าซ้ายเป็นส้นเท้าขวายกเหวี่ยง สลับกัน ซ้าย หัน ง่ายเลยเนี่ยนะ มือไม่แตกเสร็จแล้วนับ นับ เอาแค่หนึ่งนับ ตอนนี้เข่าขวาเหยียดตึงอย่าไปงอเข่าเดี๋ยวมันไม่สวยงามไม่แข็งแรง อย่าก้มไปดูไม่ต้องก้มไปดูใช้ความรู้สึกเอา เสียงนกหวีดปิดชิดเท้าขวาให้แข็งแรง อัดส้นเท้าซ้าย